ลงมา ลงมา สัตว์มาจนได้มา แม่ ของฟรีไป เอามาอีกหน่อยเส เอามาอีกหน่อยเส 12,000 เน้นๆไปเอากำไรกูคืนมาดอกนี้ 14,000 เน้นๆไหมเฮียเข้ามาดิครับ
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ว่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราอยู่กับช่องลุงม้านักปั่นกันอีกเช่นเคยมาถึงก็ซื้อแม่งเลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะเข้าใจปะ ซื้อแม่งเลยแล้วกันเน็ตแม่ไม้ 4,500 เนี่ย เดี๋ยวก็รู้จะบวกหรือไม่บวกเดี๋ยวก็รู้ครับผมสวยคอมโบไป คูณ8เลย7หมุน เบิ่มบัมทำเม่ไป 1,400 แม่ เบิ่มบัมทำแม่ไปไหลต่อดิ ไม่ต่อเนื่องวะ น่าจะต่อเนื่องนะเพื่อนคูณ12นะเลย7หมุนนะ ขอกำไรสัก 2,000 ได้ไหมไม่นี่ไม่ขอเยอะหรอกซื้อ 6,000 เอ้ยซื้อ 4,000 ขอ 6,000 พอ เจเต็มแผงดอกนี้มาอีก 1,900 เฮีย แถมแมวมาอีก3ตัวรู้เรื่อง มันต้องอย่างนี้ดิวะ อีก700ได้ทุนคืนครับทุกคนอีก700กับอีก5หมุนมารอดูดิจะได้หรือเปล่า ทิ้งมาอีกเต็มแผงตรงนี้อีก 1,900 ทีละ 1,900 1,900 1,900 แบบนี้ก็รู้เรื่องดิครับ กำไรมาแล้วครับทุกคน 6,000 แล้วตอนเนี้ย กำไรมา 1,500 บาทแล้ว ขออีกสัก 1,000ได้ไหมพอเลยขออีก 1,000 พอใจเลย โอ้โหจอนี้ปึ้งมาอีก 2,500 ไอ้สัตว์ เฮ้ยแมวมันแตกดียังอะ แมวมันแตกดียังเลยวะทุกคน แตกดีๆแบบนี้กด bet 100เลยดีไหม ซื้อ bet 100เลยดีไหม พ่นควัน โอบยุง พ่นควันโชว์สาวหมุนสุดท้ายว่ายังไง เปิ่มมาไปครับผมเจมาพัดมาช่อง2พัดมาช่อง2นะ สรุปแล้วซื้อไป 4,500 ได้มาทั้งหมด 8,700 บาทนะครับผมกำไรประมาณ 4,000 กว่าบาทนะ กำไรประมาณเกือบ2เท่าอ่ะถือว่าโอเคอยู่นะ มา bet 100จัดต่อเลยแล้วกัน bet 100 auto spin 30หมุนนะผม ลุย ลุย ไป combo คอมจ้อยหน่อย combo คอมจ้อยหน่อย ปึ้มบามซัมเบ้ไปดิครับไหลต่อดิเพื่อน ไหลต่อดิเพื่อน เอาหน่อย บึ้มบ้ามหน่อย10มา บึ้มบ้ามไปคิวมาครับผม เน้นๆหน่อยละกันเน้นๆหน่อยละกันบึ้มบ้ามหน่อยละกัน ขอได้ไหลหน่อยดิ ปัดโถเอ้ย บึ้มไปอีกรอบหนึ่ง คิงมาพัดมา คิงมาพัดมา พัดยาบอย bet ร้อยแม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะ แน่จริงมึงลงมาไอสัตว์โอ้โหแม่งไม่ลงนะไอ้เหี้ยอุตส่าห์ขู่แล้วนะเมื่อกี้นะไม่ลงเฉยเลย สงสัยไม่กล้านะ กลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งอ่ะน้อง จัดแม่งไปเลยแล้วกันไหม7,500ไม่ต้องพูดเยอะไป ลุ้นชิบหายเลยวะเสียวแม่งจ่าย1,000อยู่เนี่ย เสียวแม่งจ่าย1,000อยู่เนี่ย combo หน่อย combo คอม จอยหน่อยดิ คูณ22กับอีก5หมุนว่ายังไง บึ้มบัมสองไม่ไปตรงนี้ 4,600 ครับผมได้ king ต่อ combo king ต่อได้ไหมมีอะไรต่อไหม รู้เรื่อง อีก 2,000 ได้ทุนคืนครับทุกคน 5,700 แล้วตอนนี้อีก 2,000 ได้ทุนคืน คูณ28จังหวะนี้ combo ซูชิไปอีก king ช่องแรกโอ้โห king ช่องแรกกับ Q ช่อง3ไอ้เหี้ย Q เต็มเลยดูดิ เหี้ย Q เยอะมาก เหี้ยจริงๆเลยนะ3หมุนสุดท้ายครับผมคูณ28ว่ายังไง บึ้มบัมไป ไหลต่อแบบนี้ ไหล A ต่อขอ J ช่อง3แซลมอนช่อง3 J ช่อง2ไม่มานะ แต่ยังไงก็เราก็ได้กำไรแล้วทุกคนไม้นี้ชิวๆละ ได้มาทั้งหมด 15,000 แล้วนะกำไรมา2เท่าละ โอ้โหแมว combo แมว combo แมวช็อตนี้โอ้โหยังไม่ได้ combo แมวนี่หว่าโอ้โหตาฝาด เชี่ยตาฝาดกู เงินรางวัลก้อนโตไป 2,400 นึกว่าได้ combo แมวนะว่าอยู่ทำไมมันได้น้อยๆปกติคูณ40ได้ combo แมวนะแต่เป็นแสนนะเพื่อนโอ้โหหมุนสุดท้ายว่าไป สรุปแล้วกำไรประมาณ 11,000 นะครับไม้นี้นะโอเคอยู่นะ ไปต่อเลยปะล่ะ ไปต่อเลยปะล่ะเพื่อน รออะไรอ่ะเพื่อนไปเลยสิวะ ไป combo ไป นั่นแหละสวยนั่นแหละสวย bet ร้อยไปอีกรอบนึง bet ร้อยไปอีกรอบนึง ขอไหลๆได้ไหม โอ้โห ของคุมไฟแดงว่ะสวยว่ะแบบเนี้ย ต่อดิต่อดิ เอาอีกหน่อยดิ เอาอีกหน่อยดิ แมวมาอีกแมวมาอีกขอแมวอีก สวยงามครับผมเฮ้ยคอมโบแบบต่อเนื่องเลยนะช็อตเนี้ย ผมว่าเราเพิ่ม bet ดีไหมเพิ่ม bet แล้วก็กดซื้อดีไหม เดี๋ยวปั่นก่อนแล้วกันเนาะ ดูเชงไปก่อน30หมุนแรกไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลย30หมุนหลังต้องเข้าฟรีแล้วปะใจจริงอะอยากได้ของฟรีไม่อยากซื้อไม่ใช่อะไรหรอก ซื้อแม่งเปลืองตังค์เอาของฟรีดีกว่าเอาของฟรีดีกว่าเจมาต่อ เจมาต่อคิวมา คิวมา10มา ปึ้มบัมไป ไปเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะนะทุกคน เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ คอมโบ หน่อยดี10มาต่อช่องแรกได้ไหม10ไม่มาเลยวะ10ไม่มาเลยวะ คูณ12เลยอีก6หมุน คูณ12เลยอีก6หมุนว่ายังไง เบิ่มบามไปครับผมขอคิวช่อง2มาโอ้โหขาดคิวช่องแรกไอ้เหี้ย ยิตตามอนไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยไม่ไหวนะอย่างเงี้ย3หมุนสุดท้าย ว่ายังไงคุพัดช็อตนี้ครับผม3,600เหี้ยมันต้องงี้ดิวะ มันต้องงี้ดิวะเพื่อนอีก1,000ได้ทุนคืนครับ1,000กับคูณ18ว่ายังไง ขอทุนคืนก่อนเลยอันดับแรกตอนเนี้ย หมุนสุดท้าย โอ้โหหมุนสุดท้ายยังว่าว สรุปไม้นี่ขาดทุนนะทุกคนขาดทุนไปประมาณ 1,400 นะครับ จัดต่อเลยแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะคันแค่ว่ามันไส้มันนะ เฮ้ยแม่มา ลุย มันไส้แม่งต้องเอาหน่อย คูณ10เลยอีก8หมุน คอมโบหน่อย คูณ10เหลืออีก8หมุนจ่ายด้วยนะรอบนี้นะขอร้องนะไม่เอาแบบรอบก่อนนะเพื่อนกรุณาจ่ายกูด้วยพัดต่อช่องแรกลงมาไม่มาเลย จัดหน่อยดิ จัดหน่อยดิเพื่อนโอ้โห โอ้โห คูณ22เอาอีก2หมุน โอ้โหเรียบร้อยขาดทุนยับไปสัตว์เย็ดมาก เย็ดไม่อภาพรหนักกว่าเดิมหนักกว่าเก่านะซื้อไป 7,000 จ่ายมา 1,200 นะ หมดอารมณ์เลยว่ะทุกคน ซื้อต่อแม่งเลยแล้วกันนะไอ้เหี้ยไม่ต้องสนใจแม่งละไม้ที่3นะไม้แรกขาดทุน 1,000 ไม้2ขาดทุน 6,000 ไม้ที่3ขอกำไรสัก 30,000 เข้าใจเปล่า ขอกำไรสัก 30,000 ได้เปล่าคิงต่อช่อง2แม่งคูณจังตังไม่จ่ายสัตว์เป็นแบบเดียวกันทุกรอบเป๊ะ จ่ายหน่อยก็ได้นะบางทีอ่ะคูณ16เลยอีก5หมุนนะผมไหลหน่อย เอาอีกหน่อย คูณ20จังหวะนี้ว่ายังไง คูณ26ครับผม3หมุน เบิ่มบัม เบิ่มบัม3เบคิวไป คิวไปเจไป10ไป ก็ยังขาดทุนอยู่นะทุกคนนะหมุนสุดท้าย โอ้โหขาดทุน3ไม้ติดกูยอมเลยว่ะ กูยอมเลยว่ะ มาเอาอีกสักไม้มาไม่ไหวละ โอ้ยหลุดอีกเย็ดเป็ดเลย ขัดฟิวยิบหายเลย แม่งทำเหี้ยอะไรวะซื้อ3ไม้ขาดทุน3ไม้เป็นไปได้ไงวะเพื่อน ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะเพื่อน bet 400ไปเลยแล้วกัน auto spin 50หมุนนะผม หมดก็หมดแค่นั้นแหละโอ้จากกำไรอยู่ 20,000 นะ เหลืออยู่ 7,000 ครับ ยอมรับความจริงยอมรับความจริง840ไอ้เหี้ยล้างหน้ากระดานไป840 บาท แมวไม่มีสักตัวเนี่ยช็อตนี้เท่าไหร่ ช็อตนี้เท่าไหร่แม่ 5,000 6,000 นี่มันต้องงี้ bet 400เหี้ยไม่ใช่มาแตกทีละ 500-600 ไม่เอานะเพื่อน combo หน่อย combo หน่อย นั่นแหละ ไหลมาหน่อยเพื่อน บึ้มบัมไป บึ้มบัมไป จัดหน่อยดิจัดหน่อยดิ บึ้มบัมรู้เรื่อง นั่นแหละเพื่อนคิวต่อช่อง3ได้ไหม ขอคิวช่อง3ขอคิวช่อง3คิวช่อง3มาโอ้โหคิวไม่มาครับผม นั่นแหละสวย10ช่อง3โอ้โห10ช่อง3ก็ไม่มา ขอเข้าฟรีทีเดียวพอจะ ไม่ขออะไรอีกเลยเพื่อนฟรี bet 400ถ้าผมได้เข้าฟรี bet 400ผมเลิกเลย ไม่ว่ามันจะจ่ายน้อยหรือจ่ายมากผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ หรือไม่ก็แตกนอกไปแตกนอกให้มันครบ 20,000 ไปพอเลยจริง เลิกเลยแม่งรู้สึกแม่งจะแข็งจัด free spin ลงมา scatter ลงมา ลงมา สัตว์มาจนได้มา แม่ ของฟรี bet 400มาดูกันว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะทุกคนนะ เฮียถ้ามึงจ่ายไม่ถึงหมื่นนะไอสัตว์กูแบน3 เดือนนะแค่นั้นแหละ ถ้ามึงจ่ายไม่ถึงหมื่นกูแบน3 เดือนพัดช่อง2สวย Q ช่องแรก J ช่องแรก10ช่อง3นั่นแหละเพื่อนสวยขอ J ช่องแรกต่อ A ช่อง2นั่นแหละสวยเลยแบบนี้แบบนี้สวยเลยแซลมอนช่อง2ต่อ10ช่องแรก สวยงามไหลไปดีโอ้โหแม่งไหลตอนคูณ8ไม่ไหลตอนคูณสัก20กว่าเพื่อน ได้มาแล้ว 6,700 ครับผมตอนนี้ เอามาอีกหน่อยเส เอามาอีกหน่อยเส 12,000 เน้นๆไปดอกนี้ก็มาดิวะ เฮีย ให้ต้องโมโหนะเพื่อน 12,000 เบาๆครับผมตอนนี้ได้มา 18,000 ละเหลืออีก6หมุนคูณ10ขอเยอะกว่านี้ได้ปะ ขอเยอะกว่านี้ได้ปะ A ช่องแรกลงมาขอ A ช่องแรก ขอ A ช่องแรกแซลมอนช่อง2 A โอ้โหไม่มาครับผม 22,000 แล้ว ฮู้ฮู้ยาฮู้เอากำไรกูคืนมาไอ้สัตว์ เอากำไรกูคืนมาอย่าเพิ่งเบา เอากำไรกูคืนมาดอกนี้ ดอกนี้ 14,000 เน้นๆไหมเฮียก็มาดิครับ ก็มาดิฮู้ฮู้ 37,000 แล้วนะให้มันครบ 50,000 ไปจบๆไปเลยอีก 13,000 เนี่ย ขออีก 13,000 ทีเดียวพอเลยเพื่อนคูณ22จังหวะนี้ว่าไง หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายบึ้มมาไปมีต่อไหมมีต่อไหมมีต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีต่อครับผมสรุปได้มา 44,000 นะโอเคผมพอเลยแล้วกันนะทุกคน เหี้ย bet 400เข้าฟรีได้ 44,000 ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไม่ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบุยบุย โอ้ยลุ้นแทบตายเหี้ยพอเลิก